ใครจะเข้ามาบอกรักคุณนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานคนที่ผ่านมาเห็นคลิปรีวของแม่หมอนะ คุณเป็นคนที่เป็นคนสวยมีความมั่นหน้ามั่นโหนก เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองนะคะ คุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ณเมตตามาก สวยมากเลยอ่ะ ชอบอยู่ธรรมชาติ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ชอบเลี้ยงปลา เป็นคนธาตุน้ำ ชาวธาตุกุม ธาตุลม ธาตุดิน รักธรรมชาติมากมากเลยชาวเนี้ย คนนั้นที่จะเข้ามาสารภาพคุณนะ อย่างแรกเลยเขาเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่คิดทุกเรื่อง เรื่องราวที่ แปดพัน ล้านชาติก็เก็บมาคิด เป็นคนที่ไม่ไม่มีความมั่นใจตัวเองเลย ว้าย Two of Cups ก็เป็นเนื้อคู่ของคุณค่ะ คุณทำไมแม่หมอจับได้แต่ไพ่เนื้อคู่บ่อยมากเลยนะ ช่วงนี้เอาจริงเถอะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะ เองดูสิ เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่คุณเคยเจอกับเขามาแล้ว ไม่ว่าจากทางปัจจุบันหรือว่าจากอดีตชาติ แต่คุณเจอเขามามาแล้วอย่างแน่นอน เป็นคนที่คุณคุ้นเคยมากๆ และเขาเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะมีความเหมือนกันกับคุณ มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน อายุไล่เลี่ยกันห่างกันไม่เยอะ แต่งตัวบุคลิกรูปร่างหน้าตาหน้าที่การงานมีอะไรคล้ายกันมาก ทำงานคล้ายๆกัน เออ และเขาเป็นคนที่เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มีแต่คนหักหลังเสีย มีแต่คนหักหลังเสียบเขาจากด้านหลังบ่อยมาก เออ และนางมันเป็นคนยังไงอีก เออ แล้วเขาเป็นคนที่คิดว่าฉันจะทำงานทำงานทำงาน ฉันจะไม่มีใครในชีวิตแล้ว ฉันจะโสดของฉันไปหล่อๆแบบนี้ ฉันจะไม่เอาใครแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ฉันเจอแต่คนที่โกหก คนตอแหลหลอกลวง หลอกลวงเขามาเยอะ จนมันทำให้เขาแบบไม่อยากเปิดโอกาสให้ใครแล้ว อยากอยู่แบบคนเดียว โสดโสด ตั้งหน้าทำตั้งตาทำงานของเขาไปเรื่อยๆ ไม่อยากยุ่งกับใครแล้ว อุ้ยเขาเป็นคนแบบออกแนว toxic ด้วยนะ แล้วยังไงต่อคะ ว้าย คนที่ปากสุนัข <laughs> นางเป็นคนปากสุนัขด้วยนะ เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยคิด เป็นคนที่พูดจาตรงๆ แล้วก็เป็นคนที่ขี้งอน ขี้เหวี่ยง ขี้งอน เอาแต่ใจมาก จริง เป็นคนที่พูดจาตรงมาก ตรงของเขามันมันทำร้ายจิตใจคุณไง ในบางครั้งน่ะ เออ แล้วก็ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความหน้าตาบึ้งตึงนะ ดูไม่ออกเลยว่าเขาคิดยังไงนะ ภายนอกดูแบบแสดงไม่ออก ไม่ชอบแสดงอาการออกทางภายนอกนะคะ คุณไม่รู้เลยว่าเขาชอบคุณหรือว่าไม่ชอบนะคะ คุณเองก็ยังงงๆอยู่เลยว่า เพราะบางทีเนี่ยเขาก็พูดจาแรงๆ คุณก็ดูไม่ออกว่าเขาชอบคุณไหมนะ แต่สุดท้ายคือคนนี้แหละค่ะ เขาจะเข้ามาสารภาพมาบอกรักกับคุณ เป็นสายยานพญานาคสายงู โอ๊ย ทำไมวันนี้สายยานพญานาคเยอะมาก แล้วเขามองเห็นคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ แอบส่องจากโลกโซเชียลเป็นหลักนะคะ The World นะคะ การแอบส่องแอบมองติดตามชีวิตของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว รู้หมดเลยว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร มีแฟนคนไหนกี่คน คือติดตามคุณมาหนักมากนะคะ รู้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เพราะฉะนั้นชาวกองนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตาทำให้เขาตกหลุมรักคุณแล้วก็เขาเป็นคนที่รักใครรักยากนะแต่เมื่อเขาเปิดโอกาสรักแล้วเขาจะรักแค่ใครคนนั้นก็คือคุณคนเดียวนะคะคนคนนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้อย่างแน่นอนนะแล้วก็ไพ่บอกว่าอดีตที่ผ่านมาที่ คุณเคยผิดหวังเสียใจอะไรก็แล้วแต่เขาคนนี้จะเข้ามาทดแทนนะคะเข้ามาทำให้ความรักมันสดใสให้คุณรู้สึกแบบสิบสี่ปีอีกครั้งหนึ่งรู้สึกแบบมีความสุขมากๆขอบคุณที่เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็สุดท้ายก็ได้ลงเอยนะคะได้บอกความรักที่เขารักคุณมากๆคุณเองก็ชอบเขามานานแล้วเขาเองก็ชอบคุณมานานแล้วก็เป็นรักที่สุขสมหวังแล้วก็ได้กลับมาเจอกันนะคะได้พูดคุยได้ตกลงเป็นแฟนแล้วส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นชาวกองนี้ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปรีวิวของแม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วใครที่อยากมีวาสนาอยากมีบารมี อยากเป็นใหญ่เป็นโต และจะเอาชนะศัตรู สิ่งที่มันมองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำ วิญญาณชั่วร้ายที่คุณมองไม่เห็นแม้แต่ศัตรูคู่แข่งคุณอยากชนะพวกเขาอยากชนะคดีความอยากหมดหนี้หมดสิน อยากพ้น จากสิ่งที่มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเป็นทุกข์มากๆอยากกลับเรื่องร้ายให้มันกลายเป็นดี ใครที่สนใจนะคะแม่หมอขอแนะนำพิธีกรรมจุดเทียนเปิดดวงชะตาเปิดดวงการเงินเปิดดวงการงาน และฝากดวงชะตาของคุณไว้ใต้ฐาน เพื่อยกดวงชะตาของคุณ กลับร้ายให้มันกลายเป็นดีเพราะว่าการจุดเทียนนะคะบวกกับการทำพิธีกรรม ฝากดวงชะตาของคุณไว้ใต้ฐานพระพุทธพระพุทธรูปมันจะทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีศัตรูหมู่มารไม่สามารถเข้าใกล้ดวงชะตาของคุณได้นะคะ เพราะว่าการที่ทุกคนไปวัดแล้วทำบุญที่วัดทุกวันมีการไหว้พระพุทธรูปนะคะ ทุกวันยิ่งคนเข้ามาสักการะบูชามากเท่าไหร่ทำบุญมากเท่าไหร่สวดมนต์เยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งทำให้ดวงชะตานะคะ ของคุณมันดี ยิ่งขึ้นเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากบูชา จองเทียนกับแม่หมอ บวกกับการนะคะฝากดวงชะตา ยกดวงชะตาของคุณนะคะยกดวงกับ ร้ายกลายเป็นดีกับแม่หมอนะคะ สนใจจองเทียนกับแม่หมอในราคา ค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนหนึ่งก็จะทำบุญกับทางวัดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะให้กับครูบาอาจารย์นะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับแม่หมอทางไลน์ส่วนตัวมาหาแม่หมอได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านแอปสีเขียว จุดรอบถัดไปคือเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้เป็นเดือนที่มี เป็นฤกษ์ธงชัยเยอะมากสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้น ฤกษ์ธงชัยก็คือจะช่วยให้การทำพิธีกรรมต่างๆแม้แต่การขอพรมันจะเป็นจริงมันจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะคิดว่าตัวเองดวงตกดวงไม่ดีเลยแนะนำจุดเทียนกับแม่หมอได้เลยนะคะ ผ่านทางไลน์ส่วนตัวมาหาแม่หมอได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ